ทฤษฎีองค์การและการจัดการ ทุกองค์การไม่ว่าจะมีขนาด ประเภท หรือสถานที่ตั้งอย่างไร จำเป็นต้องมีการจัดการที่ดี ในบทนี้จะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่ององค์การสมัยใหม่ ความหมายของการจัดการ และกระบวนการจัดการ องค์การหมายถึง การที่มีคนมาทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบ เพื่อให้ได้บรรลุเป้าหมายอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งมีอยู่สามลักษณะ หนึ่ง ทุกองค์การต้องมีวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายของตนเอง สอง ทุกองค์การต้องมีคนร่วมกันทำงาน สาม องค์การต้องมีการจัดโครงสร้างงาน แบ่งงานหน้าที่รับผิดชอบของคนในองค์การ การจัดการ หมายถึง ขบวนการที่ทำให้งานกิจกรรมต่าง ๆ สำเร็จลงได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล องค์การแบบเดิมจะมีลักษณะการจัดการที่คงเดิม ไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลง พนักงานแต่ละคนจะได้รับมอบหมายงานเฉพาะ และทำงานในกลุ่มเดิม ไม่ค่อยเปลี่ยน องค์การสมัยใหม่ พนักงานต้องเพิ่มศักยภาพของตน ที่จะเรียนรู้และสามารถทำงานที่เกี่ยวข้องได้รอบด้าน และมีการสับเปลี่ยนหน้าที่และกลุ่มงานอยู่เป็นประจำ
ค่าตอบแทนการทำงาน ในองค์การสมัยใหม่ มีแนวโน้มที่จะตอบแทนตามทักษะ ยิ่งมีความสามารถในการทำงานหลายอย่างมากขึ้น ก็ได้ค่าตอบแทนมากขึ้น องค์การแบบเดิม พนักงานจะทำงานในสถานที่ทำงาน และเป็นเวลาที่แน่นอน แต่ในองค์การสมัยใหม่ มีแนวโน้มที่จะให้อิสระกับพนักงานในการทำงานที่ใด เมื่อไรก็ได้ แต่ต้องได้ผลงานตามที่กำหนด อดัม สมิธ นักเศรษฐศาสตร์ชาวอังกฤษ ได้เสนอแนวคิดเรื่องหลักการแบ่งงานกันทำ ที่ว่าควรแบ่งงานที่มีไปยังส่วนต่างๆของหน่วยงาน ไปจนถึงหน่วยที่เล็กที่สุดของการปฏิบัติงาน ซึ่งทำโดยคนงานเพียงหนึ่งคน คนงานแต่ละคนจะได้ปฏิบัติงานเพียงหนึ่งอย่างหรือสองอย่าง ซึ่งเมื่อปฏิบัติงานไปนานเข้าก็จะทำให้เกิดความชำนาญ ความชำนาญจะนำไปสู่การเพิ่มผลผลิตรวม วัฒนธรรมองค์การ เป็นวิถีชีวิตที่คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งยึดถือปฏิบัติสืบต่อกันมา วัฒนธรรมองค์การหมายถึงการแสดงให้เห็นถึงค่านิยม ความรู้ ความคิด ศีลธรรม ประเพณี เทคโนโลยี ตลอดจนสิ่งต่าง ๆ ที่มนุษย์สร้างขึ้นมา คำว่าการจัดการ จะเน้นการปฏิบัติการให้เป็นไปตามนโยบาย ส่วนคำว่าจัดการ จะหมายถึงบุคคลในองค์กรซึ่งทำหน้าที่รับผิดชอบต่อกิจกรรมในการบริหารทรัพยากรและกิจการงานอื่น ๆ
ความรับผิดชอบต่อสังคม เป็นเงื่อนไขทางธุรกิจที่พึงปฏิบัติต่อสังคม เพื่อธำรงรักษาสังคมไว้ และสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้แก่คนในสังคมนั้น ๆ การบริหารทรัพยากรมนุษย์ หมายถึง การที่ผู้บริหารใช้ศิลปะและวิธีการในการสรรหา คัดเลือก และบรรจุบุคลากรที่มีความเหมาะสมมาปฏิบัติงานในองค์การ แรงจูงใจ คือพลังผลักดันให้คนมีพฤติกรรม และยังกำหนดทิศทางและเป้าหมายของพฤติกรรมนั้นด้วย ความหมายการบริหารงานผลิต คือ แนวทางอย่างมีระบบและกระบวนการควบคุมการดำเนินงานซึ่งแปรรูปทรัพยากรให้เป็นสินค้าสำเร็จรูปและบริการ ระบบการผลิต เริ่มจากปัจจัยนำเข้า บุคลากร เทคโนโลยี เงินทุน เครื่องจักรอุปกรณ์ วัตถุดิบ ข้อมูล สู่ กระบวนการแปลงสภาพ นำไปสู่ผลผลิต สินค้า และบริการ การบริหารผลิตภาพ ผลิตภาพหมายถึง ปริมาณของผลผลิตทั้งหมด หารด้วยปริมาณปัจจัยนำเข้าทั้งหมดที่ใช้ในการผลิต รูปแบบองค์ประกอบเพื่อการบริหารสายโซ่แห่งคุณค่าเกิดความสำเร็จ